วิธีเช็คประกันนะคะ
เข้าไปตรงไหนเฟิร์น
เข้าไปการตั้งค่าค่ะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
แล้วก็เข้าเกี่ยวกับโทรศัพท์เพื่อเราจะเช็ค IMEI เครื่องเงี้ยเราก็ไปตรงสถานะที่เป็น
อืม
IMEI ทีนี้IMEI ที่เราใช้มันจะใช้ IMEI ตัวช่องซิมหนึ่ง
อ๋อซิมสองอ๋อไม่ซิมสองนี่ไม่ต้องดูใช่ไหม
ที ใช่ค่ะใช้ช่องซิมหนึ่งอย่างเดียวแล้วก็
อืม
เวลาเข้าไปเช็คเราก็เข้าเว็บพิมพ์อย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวอันนี้เห็นไหม
อืม โทรศัพท์อีกเครื่องนี้อ๋อ
ใช่
พอเราได้หมายเลข IMEI แล้ว
เนี่ยค่ะ พิมพ์ใน Google ว่าเช็คประกัน
แล้วก็ อ๋อ
OPPO แล้วมันก็จะมีเป็นคำว่า Support OPPO คือเช็คสถานะการรับประกัน แล้วก็เข้าไปมันจะมีช่อง
อืม
IMEI เห็นไหมคะเห็นไหม
อ๋อ
มันจะมีเลข IMEI แล้วเราก็ใส่รหัสยืนยันที่เป็นตัวอักษรเนี่ยที่เขากำหนดให้
อ๋อไหนไหนลองใส่ดูสิเป็นยังไงอ๋อเราได้ IMEI นู่นดิอ๋อ
ใช่ เดี๋ยวหนูใส่ตามนะ เห็นไหม
อืม
เราก็ใส่
อ่า
IMEI ช่องหนึ่ง
ระหว่างนี้ก็ใส่ IMEI กับอีกเครื่องหนึ่งลอง test แต่ให้ลูกค้าเห็น
ใช่ค่ะ
IMEI อืม
89174อันนี้พอใส่ IMEI เสร็จแล้วก็
ก็ดู
ใส่ตัวอักษรตามเขากดปุ๊บ กดตรวจสอบ ทีนี้มันจะขึ้นว่าวันที่สิ้นสุดประกันหมดเมื่อไหร่ก็คืออย่างเครื่องเนี้ยก็คือหมดอีกที20มกราปีหน้า
อืม อ๋อเราดูอ๋อเขาจะโชว์สถานะเลยว่าอ๋อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะว่าเป็น OPPO รุ่นอะไรวันที่สิ้นสุด IMEI แล้วก็เป็นเครื่องของประเทศไหนเป็นเครื่องไทยแค่นั้น
ครับอ๋อครับ อืมเวลาลูกค้าจะซื้อเครื่องของเพื่อนๆหรือว่า
ใช่
ก็สามารถตรวจสอบดูได้นะครับหรือว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ร้านไหนก็เข้ามาเช็คแบบนี้เข้าไปที่อะไรนะ
ใช่ค่ะ
support ที่ของ
support OPPO หรือว่าพิมพ์ว่าเช็คประกันศูนย์ OPPO ก็ได้เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ยใช่
อื มโอเค
ก็คือเข้าเป็นเว็บของ OPPO โดยเฉพาะค่ะ
โอเคขอบ